วัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีจากหนังสือภาษาเกาหลี ม.โซล เล่ม หนึ่ง บี นะครับผม อี พี นี้ก็จะเอ่อเราก็เดินทางมาถึง อี พี สนทนาเราก็จะเป็นสนทนาหนึ่งของบทที่เก้านะครับผมโอเคบทสนทนานี้ก็เป็นบทสนทนาระหว่างใครเอ่ยสตีเฟน คุณสตีเฟนนะครับผมกับชองอู นะครับผมแล้วก็อันนี้จุเลียงอ่ะสามคนนะครับผม อ่ะโอเคมาดูกันว่า สามคนเนี้ยเขาคุยอะไรกันโอเคอ่ะดูรูปก่อนอ่ะใช่สามคนนี้นะครับผมเขาคุยกันอยู่เนาะอ่ะโอเค อ่าคุณสตีเวนนี่ก็คือเปิดประโยคนะครับผมอ่าชองอูชีคุณชองอู อ่า 인사해요อ่าทักทายนะครับผม 인사하세요 อ่าโทษทีครับมันไม่ใช่อิน มันไม่ใช่อินซาไฮอินซาโยนะครับผมพูดผิดอ่า 인사하세요นั่นเองนะครับผมมันมาจากคำว่า 인사하다นะครับผมหมายถึงทักทายนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวนะจริงๆข้างล่างมันมีคำศัพท์ใหม่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคำศัพท์ใหม่ที่เป็นรากศัพท์กันก่อนดีกว่าอ่ะมันมาจากคำนี้ครับผม 인사하다นะครับผมหมายถึงทักทายแล้วก็ อีจกนะครับผมหมายถึงหนี อ่าแล้วก็ ฮันแทซอ จากใครบางคน อ่าโอเค แล้วก็ มอลมอลริโอเอ่อไม่หรอกไม่เท่าไหร่ไม่อืมไม่ขนาดนั้นไม่จริงๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูในรูปประโยคอีกทีนะครับผมก็คือผมว่าผมจะไปเฉลยในรูปประโยคมันจะเข้าใจง่ายมากกว่า เพราะว่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรมันไปผสมกับคำอื่นแล้วเนาะมันเป็นประโยคแล้ว อ่าแต่ว่าผมก็อยากให้เห็นรากศัพท์ก่อนเฉยๆ อ่าทงอารีหมายถึงคลับนะครับผมชุมอ่าชุมนุมอะไรนั่นเองอ่าคำสุดท้ายนะผมขัดดีควา อ่ามาจากส่วนเดียวกันหรือแผนกเดียวกันอะไรทำนองเนี้ยครับแต่เดี๋ยวเราไปดู ใน อันนี้ดีกว่าอ่ะโอเคเราเมื่อกี้เราติดกันตรงนี้เนาะอินซาฮาเซโยอินซาฮาเซโยก็คือ อ่าทักทายหมายถึงทักทายนะครับผมอ่าทักทายหน่อยอะไรแบบนี้ อีจกท่านนี้นะครับผมก็คือคนคนนี้เนี่ยอีจกกุนอันนี้ก็ชี้เนาะ จุเลียงชีเยโยอ่า ท่านนี้เนี่ยนะก็คือ คนนี้เนี่ยนะอ่านี่ก็คือจริงๆอ่ะมันแปลว่านี่เฉยๆเนาะที่เราแปลมาเมื่อกี้มันแปลว่า this เนาะก็คืออ่าก็คือคุณสตีเฟนเนี่ยเขาก็บอกคุณจองอูอ่าคุณจองอูครับ ทักทายครับผมอ่าทักทายแล้วแบบก็คือขออนุญาตแนะนำทักทายแล้วก็จะขออนุญาตแนะนำ อีกคนนึงแบบเนี้ยแล้วก็อ่ะ ทีนี้พอทักทายแนะนำ ทักทายทักทายแล้วแบบเราจะแนะนำเสร็จแล้วใช่ปะเราก็พูดต่ออ่ะอีจกุนจุเลียงชีเยโยอ่ะคน คนนี้เนี่ยนะคือนี่คือคุณจุเลียงครับผมอ่ะทีนี้ชองอูเขาก็ 안녕하세요 อ่าสวัสดีครับ จุนเลียงชีอ่าคุณจุนเลียงนะครับผมอะไรประมาณนี้ทำนองนี้ก็คือประมาณว่าทวนสิ่งที่สตีเฟนบอกอีกรอบนึงอะไรแบบนี้อ่ะพอเป็นพิธี ทีนี้สตีเฟนนะครับผมก็ จุนเลียงชีคุณจุนเลียงครับ이쪽은 정우 씨예요 อ่าคุณจุนเลียงครับนี่คือคุณชองอูนะครับผมอ่ะโอเคนี่ คือคุณชองอูครับ อ่าชองอูชีนึน เชเชมาจากคำว่าอ่าชอเอนะครับผมของฉันอะไรของฉันครับผม อ่ารูเมทก็คือรูเมทนั่นเองครับผมรูเมทเยโยอ่าคุณชองอูเนี่ยเป็นรูเมทของฉัน อ่า อันนี้มันจะมี trick นะครับผม คำว่ามด คือผมเจออะไรผมก็จะสอนไปเรื่อยนะครับผมผมกลัวผมหลุดนะครับ อาจจะแบบไม่ได้ต่อเนื่องสักหน่อยแต่ก็เราก็มา จดเอาตาม เคล็ดตาม trick ที่ผม สอนเพิ่มแล้วกันนะครับผมอ่ะที่ผมแทรกเข้าไปอ่ะอย่างคำนี้เขียนว่ามดแฮโยแต่ว่าอ่านออกเสียงจริงๆจะเป็นมดแทโยนะครับผมเป็นกฎการออกเสียงเนาะมดแทโย อ่ะโอเคมา จุนเลียงมาต่อเลยมันนาซอพันเข้าโยอ่ะยินดีที่ได้รู้จักครับชองอูชีชอนึนจุนเลียง จุนเลียงจุนเลียงเยโยอ่าคุณชองอูครับ ผมคือจุนเลียงครับอ่าสตีเฟนเช ฮันกูกอพันฮันกูกอพัน ชินกูเอโยฮันกูกอพันพันก็คือหมายถึงคลาสนะครับผมฮันกูกอภาษาเกาหลีอ่ะ อันนี้ของคุณสตีเฟนอะไรก็คือเป็นเพื่อน คลาสภาษาเกาหลีของคุณสตีเฟนนั่นเองครับผม โอเค อาชองอูเขาก็พูดนะครับ เน มันนาซอพันคาวโยครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับ สตีเฟนจี ฮันเทซอก็คือจากคุณสตีเฟนอ่าเมื่อกี้เราดูศัพท์ใหม่ไปแล้วเนาะฮันเทซอก็คือจากใครบางคนอันนี้จากใครจากคุณสตีเฟนจากคุณสตีเฟนอะไรอียากีอียากีหมายถึง อ่าเรื่องราวนะครับผมการพูดคุยก็คือได้ยินเรื่องราวการพูดคุยจากคุณสตีเฟนมันนี่ก็คือมากๆทรึสโยทรึสทรึสโยมาจากคำว่าทึตตาที่แปลว่าฟังจำได้ไหมเอ่ยแล้วมันเป็นกฎที่ผันไม่ เป็นไปตามกฎของทีกึดเนาะอ่าโอเคก็หมายถึงว่าได้ยินมากๆเลย จาก คุณสตีเฟนเล่าให้ฟังอะไรประมาณนี้ก็คืออันนี้ชองอูใช่ไหมชองอูเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยได้ยินเรื่องราวที่สตีเฟน พูดถึงคุณจุนเลียง ให้ฟังเยอะเลยอะไรประมาณนี้ อ่า 저도 정우 씨 이야기 많이 들었어요 อ่าแล้วจุนเลียงก็ตอบว่า อ๋อ ฉันก็เหมือนกันนะ อะไรแบบเนี้ย เรื่องเอ่อฉันก็เหมือนกัน เรื่องราวบอกเล่าของคุณชองอูเนี่ย เยอะมาก ได้ยิน ก็คือได้ยินเรื่อง ฉันก็ได้ยินเรื่องราวของคุณอ่าชองอูเนี่ยที่ที่สตีเฟนเนี่ยเขาเล่าเนี่ย เยอะมากเหมือนกันเนาะ อ่าทีนี้สตีเฟนเนี่ยก็จุนเลียง씨는คุณจุนเลียงอ่ะครับ 노래를 아주 잘해요
อ่า ก็คือว่า 노래 ก็คือการร้องเพลงเนาะ การร้องเพลงอะไร อาจู มากๆเลย 잘해요 ก็คือเก่งมากๆเลย เก่งเรื่องการร้องเพลงมากๆเลยใช่ไหมคุณจูเลียงเนี่ย ทีนี้จูเลียงก็หมอริโอไม่จริงหรอกอะไรแบบเนี้ยไม่ขนาดนั้นหรอกอะไรแบบเนี้ยอะอะไรกันเล่าเอออะไรแบบเนี้ยก็คือปฏิเสธเนาะอย่างที่คำศัพท์เขาแปลไปเป็นภาษาอังกฤษก็คือ not really ก็ไม่จริงแบบแต่ว่ามันก็ใช้ในเชิงการปฏิเสธนะครับไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่จริงหรอกอะไรกันเล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมฉันโมแต่โยไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นหรอกอ่ะก็เป็นการถ่อมตัวนะครับผมอ่ะจบไปแล้วกับบทสนทนานะครับผมข้างล่างก็ลองไปทำกันดูนะครับผมอันนี้ข้อหนึ่งเขาก็ทำไปแล้วเนาะในตัวอย่าง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่เนี่ยลองไปทำกันมานะครับผมเราจะได้คล่องมากขึ้นเนาะ